คุณชาติคะเดี๋ยวฝากช่วยดูแลความเรียบร้อยทางนี้ด้วยนะคะ
ครับโอเค
ตั้งใจทำงานหน่อย ผจญ โอเคนะ
น้องเก๋คะ
ว่าไงจ๊ะ
โอ้วันนี้เราจะทำอะไรเลี้ยงชาวบ้านดีแม่พรก็ไม่อยู่ซะด้วย
เอ่อ พี่แตงร้านมาทำอะไรดีคะ
โหถ้าถามพี่แตงร้าน ก็คงไม่พ้นไข่ต้มไข่ตุ๋นแล้วค่ะ
อืมเจ๊ไข่ต้มไข่ตุ๋นเมนูสร้างสรรค์มากเลยเนี่ย
ไอ้ผจญ ฉันเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานนะฉันไม่ใช่เชฟกระทะเหล็กแกจะกินไม่กิน
พอแล้วไม่ต้องทะเลาะกัน เอางี้นะ เดี๋ยววันนี้ ฉันแสดงฝีมือเอง
จะไหวเหรอคุณ
เน่อย่ามาพูดจาดูถูกนะเพลิน ตามไปเป็นผู้ช่วยฉันในครัวเลยจะได้เสร็จเร็วๆ
หน้าที่ทำอาหารเนี่ยไม่ใช่ของผู้ชายนะคุณ
แล้วนายกินข้าวหรือเปล่าถ้าไม่กินก็ไม่ต้องไป
โหดร้ายชะมัด
นี่สิ เขาถึงจะเรียกแม่สีเรือน
หัวหน้า
ไงแม่พร สบายดีขึ้นแล้วใช่ไหม ฮะ
ค่ะ แล้วหัวหน้าซื้ออะไรมาเยอะแยะคะ
โอ้ยของกินเยอะแยะเลยแต่นี่สำคัญ
ไม่เนี่ย
พวงมาลัย หัวหน้าซื้อมาทำไมเหรอจ๊ะ
อ้าว ก็ไม่ให้แม่พรไหว้พระไงแล้วก็ไว้ที่หัวเตียงด้วย
ไหว้พระ
อืม
งั้น แม่อธิษฐานเลยนะจ๊ะ
หัวหน้าคะ
อืม
แล้วที่อุทยานเป็นยังไงบ้างคะใครจะหาข้าวหาปลาให้กินกัน
โอ้ยแม่พรไม่ต้องห่วงหรอกห่วงตัวเองเถอะอ่ะ
แม่ก็ห่วงแต่ว่าใครจะหาข้าวให้พวกพี่ๆเขากินนะจ๊ะ
เฮ้ยไปห่วงอะไรที่ถ้ามันหากินเองไม่ได้ก็อดตายไปเลย
เพลินเป็นไง ขอจานหน่อยสิ
หั่นอย่างนี้เปล่าอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
อ้าว
อืมไม่ได้เรื่องเลยนายนี่ค่ะ เขาต้องหั่นอย่างนี้
เตือนแล้วนะเนี่ยเขาไม่กินกันหรอก
นี่ ไปดูไก่ฉันหน่อยสิไหม้แล้วหรือเปล่าเนี่ย มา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 จาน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 เร็ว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 จาน โอ้ยร้อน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 
เราไม่ใส่จานนะคุณใส่ถ้วยไหมอ่ะ
ก็ต้องทำให้มันสวยนิดหนึ่งสินายไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ยจะกินยังมาห่วงสวยเขาไม่กินด้วยมั้งเนี่ย
ทำไมจะไม่กิน นี่อย่างนี้อย่างนี้สิ อืม แหมเป็นไง ไส้กรอกไส้กรอก เอาจานมาใกล้ๆหน่อยโอ้โหน้ำมันน้ำมัน
โอ้ยกระเด็นกระเด็น
ว้า ย
อื้อหือ
เฮ้ยน่ากินมากเลย ว้าว สองอันนะสองอัน ใช้แรงงาน ว้าย
โอ้ย
อ่ะทีนี้มะเขือเทศเพลินเอามะเขือเทศแต่งจานให้สวยๆนะ นี่นายส่งจานให้ฉันอีกสิ เร็วทำอะไรช้าจังเลย ตาดา
เลย
หน้าตาดี
อะไรเนี่ย
ฉันทำสุดฝีมือเลยนะลองกินดู เฮ้ย ทำไงดีอ่ะนี่ฉันทำสุดฝีมือแล้วนะ ช่วยฉันคิดหน่อยสิ
ก็ผมบอกคุณแล้วว่าพวกเขาไม่กินกันหรอก เอางี้ไหม เมนูสิ้นคิด กะเพราไข่ดาว
โอ๊ยไม่เอาฉันแพ้กะเพรา แค่ฉันได้กลิ่นนะฉันก็ผื่นขึ้นแล้วทำอย่างอื่นเหอะ เฮ้ยสปาเกตตี้ไหม
โอ้โหแค่ได้ยินชื่อนะก็เหม็นเครื่องเทศเหม็นนมเหม็นเนยแล้วเอาอย่างอื่นเถอะ
โอ้ยอย่างอื่นฉันทำไม่เป็นนี่
ดีนะ อะไร
นี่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 หรือนี่ไหมตระกูลไข่ ไข่เจียวไข่ดาวไข่ต้มไข่คนจะเอาไข่อะไรเลือกมา
โอ้โหนี่เอาจริงเหรอคุณ ไอเรื่องทำกับข้าวผมก็ไม่ค่อยถนัดด้วยแต่ถ้ายิงนกตกปลาเนี่ยมาเลย
ฉันรู้แล้วนะฉันก็ไม่ได้คิดว่านายจะช่วยฉันได้หรอกเพราะว่านายมันเป็นพวกชอบใช้กำลังชอบตีรันฟันแทง
เน่เน่เน่ว่าผมเหรอ
เปล่าฉันพูดเรื่องจริงต่างหาก เฮ้ยรู้แล้ว ฉันโทรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดีกว่า นี่หัวหน้าอยู่ไหนอะเพลิน
ไปโรงพยาบาล เฮ้ย นี่อย่าบอกนะว่าจะโทรปรึกษาหัวหน้าเรื่องทำกับข้าว
เฮ้ยซื่อบื้อเอ้ยถือฉันจะโทรหาแม่นายต่างหากเล่า
โอ้โหใครซื่อบื้อกันแน่จะคุยกับแม่ผมแต่โทรหาหัวหน้า
หัวหน้าเหรอคะเก๋นะคะ เก๋ขอพูดสายกับแม่พรหน่อยค่ะ แม่พรเหรอคะเก๋มีเรื่องอยากจะปรึกษานิดนึงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณเก๋ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เออแม่พร
ค่ะ
คุณเก๋โทรมาเรื่องอะไร
โทรมาปรึกษาเรื่องกับข้าวนะคะ ว่าจะทำอะไรให้ถูกใจคนกิน
โอ้โหเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเชียวเหรอ
แสดงว่าเธอเป็นเด็กที่มีน้ำใจนะคะ จะว่าไปเนี่ย คุณเก๋เนี่ยมีน้ำใจแล้วก็ใส่ใจกับคนรอบข้างมากนะคะ
อืม ไอ้เรื่องนั้นฉันก็ยอมรับนะ ทำไมไอ้เรื่องดื้อรั้นนี่สิ มันแกล้งไม่ตกจริงๆนะแม่พร
มองอะไรข้องใจอะไรเหรอ ฮะ
ก็ผมสงสัยว่า คุณรู้ได้ไงว่าถ้าเกิดจะคุยกับแม่ผมต้องโทรหาหัวหน้า
โอ้ยเอาถือนายนี่มันจริงๆเลย หัวหน้าจะไปโรงพยาบาลทำไมถ้าไม่ได้ไปเยี่ยมแม่นาย แค่นี้คิดไม่ออกเหรอ
เออว่ะ
อ่ะเอาไปล้าง ล้างทีละใบนะไม่ใช่ใส่ลงไปทั้งหมดแล้วก็สะบัดน้ำทิ้ง
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่สิแม่พรบอกว่าการทำอาหารเราต้องจริงจัง
อืม
ไม่ใช่แค่สักแต่ว่าทำเท่านั้น เราต้องคำนึงถึงคนกินด้วย อย่างแตงร้านเขารักสวยรักงาม อาหารก็ต้องเป็นประเภทไขมันต่ำแป้งน้อยทำให้ไม่อ้วน ส่วนผจญกับพวกชาวบ้าน พวกนั้นเขาทำงานหนัก ต้องการอะไรที่กินแล้วให้พลังงาน ส่วนรสชาติต้องเน้นจัดจ้านจะทำให้เจริญอาหาร ส่วนคุณวัดอย่าให้ทานพวกไขมันมาก เป็นประเภทปลาจะดีกว่า เพราะอ้วนมากแล้ว ของหวานก็ต้องพอควร
เอาล่ะ ใส่ผักลงไป เร็ว
พอยัง
เอาไปอีกสิ
พอยัง
ใส่ไปอีกนี่เป็นเด็กไม่ชอบกินผักใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยก่อน
เร็วๆนี่นี่เร็วๆเดี๋ยวปลาฉันไม่
เอา
เรียบร้อย
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะว่าคุณจะทำอะไรแบบพวกนี้ได้ด้วย
เดี๋ยวเหอะ นี่ฉันต้องขอบคุณแม่พรนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าการทำอาหารเนี่ยมันต้องครอบคลุมถึงเรื่องต้องหลายเรื่อง ฉันละทึ่งแม่พรจริงๆเลย
โอ้ยหอมๆตรงนั้นเลยอ่ะ
หอมไหม นี่เพลิน
โอ้ย
มือมันสกปรกไปล้างก่อน
ชิมหน่อยก็ไม่ได้
ยกออกไปเสิร์ฟได้แล้ว แล้วอย่าลืมใช้ช้อนกลางนะ เพลิน เดี๋ยวเหอะ เป็นไง
อร่อยเหมือนไม่พอทำไมกินเองเลยอ่ะคุณเก๋เนี่ยยอดไปเลย
เฮ้ย
ปลาก็ไม่คาวนะคะสุดยอดมากเลยค่ะท่านรอง
เยี่ยมนะ
เนี่ยเปิดร้านนะครับรับรองลูกค้าตึมนะ
อร่อยนะทุกคน
ที่สุดเลยค่ะ
ทุกคนอร่อยไหม เป็นไงล่ะ
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ถือไว้ซะเดี๋ยวฉันลอยออกนอกโลก
นายนี่มันน่า กินแทนข้าวไปเลย
ช้อนกลาง
กินอีกกินอีกกินอีกนี่ฉันตักให้ ปลานึ่งนี่ของพี่แตงมาเลยนะ
จัดมาจัดมา เจ๊เหรอไม่ต้องเอามานี่
นี่มีตั้งเยอะอย่าแย่งกันสิ
ที่จะไม่ทอดทิ้ง